สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
จวกยับนักท่องเที่ยวจีนถ่ายเซลฟี่ยิ้มแฉ่งตรงหน้าผู้บาดเจ็บควรเหรอ เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์ของจีนเมื่อมีคลิปวิดีโอของนักท่องเที่ยวรายหนึ่งหลุดออกมาในคลิปวิดีโอเราจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งล้มลงข้างลำธารและเจ้าหน้าที่กำลังเดินไปหาผู้บาดเจ็บพร้อมทั้งนักท่องเที่ยวหญิงที่ยืนอยู่ใกล้ๆได้หยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมาแล้วเซลฟี่ด้วยรอยยิ้มโดยมีผู้บาดเจ็บเป็นพื้นหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้หามผู้บาดเจ็บออกจากสวนสาธารณะเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่สวนสาธารณะซีฮุยในเมืองอูซีมณฑลเจียงซูประเทศจีนบริเวณที่เกิดเหตุเป็นจุดชมวิวเจ้าหน้าที่กล่าวว่าผู้ได้รับบาดเจ็บลื่นจากที่สูงลงมากระแทกพื้นกำลังรักษาตัวและไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงอะไรส่วนประเด็นคลิปวิดีโอที่หลุดไปเจ้าหน้าที่กล่าวว่าไม่รู้พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวรายอื่นและควบคุมไม่ได้เจ้าหน้าที่ยังยืนยันว่าผู้บาดเจ็บเป็นลมหลังจากถลายลงมาจากความสูง 2 เมตรจุดชมวิวได้ปิดพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่เกิดเหตุหลังจากมีภาพหลุดออกไปก็ทำเอาชาวเน็ตโกรธกันใหญ่พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเธอยิ้มได้ยังไงบางคนถึงกับบรรยายว่ารอยยิ้มของเธอเป็นรอยยิ้มที่น่าขยะแขยงที่สุด ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod
ขอบคุณครับ